อีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะกลายเป็นคดีใหญ่ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องที่น้องชายของคุณธนาธรคุณสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจในฐานะที่เป็น
ค่ะ อืม
เอ็ม ดี ของบริษัททางด้านอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาถูกกล่าวหาว่าได้จ้างวานให้กับจำเลยที่สองของคดีหนึ่งและให้จำเลยที่สองเนี่ยไปจัดการพูดคุยกับจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่หนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์คือเรื่องนี้เกิดเมื่อปี
อืม
หกสิบ ตอนนั้นยังเป็นสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อยู่ให้เอาที่ดินตรงชิดลมเนี่ย
ค่ะ
ให้กับว่าบริษัทของเขาเนี่ยได้เข้าไปทำประโยชน์โดยไม่ต้องผ่านการประมูล
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนจำเลยที่สองเนี่ยก็เป็นนายหน้าเนี่ยนะครับสองคนนี้ถูกศาลตัดสินไปเรียบร้อยแล้วว่าทำผิดจริงๆ
ค่ะ
ประเด็นจึงอยู่ที่ว่าแล้วเหตุใดคุณสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ถูกกล่าวหาในคำรับสารภาพของจำเลยสองคนนี้ว่าได้จ่ายสินบนให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจึงไม่ถูกดำเนินคดีทั้งๆที่ปกติแล้วเนี่ยถ้าถูกตัดสินว่ามีการจ่ายสินบนเกิดขึ้นตัวคนจ่ายสินบนก็ต้องผิดด้วยสิ
อืม ค่ะ
ทีนี้มันก็เกิดการตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่าคุณสกุลธรเขาเป็นผู้เสียหายล่ะเพราะว่าเขาถูกสองคนนี้มาหลอกเรียกรับเงิน
อืม อาเออค่ะ
ถูกไหมฮะ อ่าทีนี้มันเป็นยังไงเมื่อวานนี้เนี่ยหนึ่งท่านที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้คือสวสมชายแสวงการเมื่อวานผมก็เลยไปพูดคุยกับท่านสวสมชายแสวงการได้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับท่านท่านเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมที่ดินแปลงนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมนึกออกนะใครเคยไปแถวตรงชิดลมถัดจากโรงแรมอินเตอร์คอนมา
ค่ะ อืม
มันจะมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งเดินยาวมาแล้วก็จะเป็นที่ทำการขององค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
เก่าซึ่งตอนนี้เขาย้ายไปแล้วนะครับยาวไปอ่ะจนถึงสุดหัวมุมถนนข้ามถนนไปถึงจะเป็นห้างเซ็นทรัลชิดลมที่ดินทำเลทองตรงนั้นนั่นแหละนะฮะ
อืม
ตรงนั้นน่ะสิบสองไร่เศษเดิมเนี่ยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับมีพระมหากรุณาธิคุณก็จะให้หน่วยงานรัฐเนี่ยเช่าในราคาที่ถูกมาก
อืม
ไร่ละหนึ่งบาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ทีนี้องค์การโทรศัพท์เนี่ยเขาย้ายแล้วนะครับย้ายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหมดสัญญาปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นก็เตรียมที่จะส่งคืนที่ดินเพราะฉะนั้นตามปกติตามระเบียบเลยเนี่ยก็จะนำที่ดินออกประมูลครับซึ่งมูลค่าตรงนี้มันเป็นหมื่นล้านแน่นอนเพราะคุณผู้ชมคิดดูที่ดินติดถนนใหญ่ทำเลทองชิดลมนะถ้าเทียบกับอย่างสถานทูตอังกฤษตอนที่ขายให้กับเซ็นทรัลไปทำเซ็นทรัลเอมบ s ซีเนี่ยตรงนี้มูลค่ามันต้องเยอะกว่านั้นเยอะนะฮะ
อืม
แต่ทีนี้ปรากฏว่า ในการที่จะนำออกประมูลเนี่ยมีบริษัทใหญ่ๆที่เขาต้องการที่ดินทำเลทองตรงนี้เยอะแยะจะขยายห้างก็ได้ขยายโรงแรมก็ได้ถูกไหมครับปรากฏว่าตามคำให้การในคำพิพากษาของศาลนะครับอ้างอิงจากนั้นเนี่ยคุณสมชายเล่าให้ฟังว่า
ค่ะโอ้โฮ ชิดลมอะนะ อืม
จำเลยที่สองเนี่ยเป็นนายหน้าค้าที่ดินชื่อคุณสุรกิจได้รับจ้างจากคุณสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจในนามบริษัทนะไม่ใช่ในนามส่วนตัวให้ไปจัดการยังไงก็ได้ให้ได้ที่ดินอันนี้มานะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านการประมูลตามปกติซึ่งตรงนี้มีการ
อืม
ว่าตกลงกันค่าจ้างเนี่ยห้าร้อยล้านบาทอ่าอันนี้นะ
โอ้โฮค่ะ
ทีนี้ไอ้คำว่าในนามบริษัทเนี่ยนะฮะพอไปดูว่าณตอนนั้นบริษัทแห่งนี้ผู้ถือหุ้นเป็นใครบ้าง
อืม
ปรากฏว่าผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งคือคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจคุณแม่คุณธนาธรและมีรายชื่อพี่น้องของคุณสกุลธรนั่นคือมีชื่อคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ณตอนนั้นด้วย
คุณแม่ อืม
ตอนนี้ไม่มีแล้วแต่ณตอนนั้นเนี่ยเมื่อปีหกสิบมีอยู่ด้วยแต่คุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกก่อนด้วยความเป็นธรรมนะไม่ได้แปลว่าผู้ถือหุ้นจะมีความผิดเสมอต่อให้สุดท้ายเอาผิดบริษัทนี้ได้ก็ไม่ได้แปลผู้ถือหุ้นจะมีความผิดเพราะมันต้องไปพิสูจน์ว่าเขารับรู้ด้วยหรือเปล่าบางเรื่องของบริษัทเนี่ย
ค่ะ
เอ็ม ดี เขาดำเนินการไปเลยไม่ได้แปลว่าผู้ถือหุ้นจะรับรู้ด้วยนะครับ
อืม
ทีนี้คุณสมชายเนี่ยบอกผมอย่างนี้ว่าหลายสื่อเนี่ยเขาเขาเข้าใจผิดไปเข้าใจว่าห้าร้อยล้านเนี่ยคือตกลงว่าจะติดสินบนเจ้าหน้าที่ห้าร้อยล้านแล้วจ่ายไปแค่ยี่สิบล้านคุณสมชายบอกไม่ใช่ฮะ ห้าร้อยล้านคือที่ตกลงกับจำเลยที่สองว่าให้ไปช่วยจัดการเรื่องนี้ให้หน่อย
อา
จะให้คุณเนี่ยห้าร้อยล้านแต่จำเลยที่สองเนี่ยไปตกลงกับจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ชื่อสำนักงานในตอนนั้นนะครับตอนหลังถึงเปลี่ยนเอาคำว่าส่วนออก
ค่ะ
เจ้าหน้าที่คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินจริงๆแต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจในการไปดูแลเรื่องของการประมูล แล้วก็เรียกทรัพย์เนี่ย ซึ่งจ่ายไปแล้วยี่สิบล้านบาทสามงวดห้าจ่ายไปห้าล้านสองงวดสิบล้านหนึ่งงวดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม ค่ะ
ศาลเนี่ยตัดสินไปเรียบร้อยแล้วจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองอยู่ในคุกมาปีกว่าแล้วครับ ประเด็นที่มันเกิดขึ้นต่อมาก็คือว่า แล้วทำไมผู้จ่ายสินบนซึ่งในคำสารภาพเนี่ยก็ได้พูดถึง
อืม
ทำไมถึงไม่ได้โดนไปด้วย
อา
มันก็มีประเด็นขึ้นมาว่าหรือว่าคุณสกุลธรเนี่ยเป็นผู้เสียหายเป็นผู้ถูกหลอกคุณสมชายก็ตั้งข้อสังเกตว่าแล้วทำไมคุณสกุลธรในฐานะท่านผู้เสียหายนะทำไมจึงไม่ไปฟ้องคดีฉ้อโกงเอาเงินยี่สิบล้านนั้นคืนจากคนที่มาหลอกตัวเองล่ะถ้าคุณถูกหลอกและเป็นผู้เสียหายหรืออันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตหรือจากคดีทั่วๆไปนะที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยบางคนเขายอมทิ้งเงินตรงนี้เลยเพื่อที่ว่าตัวเองเนี่ยจะได้ไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการติดสินบนหรือไม่อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตเฉยๆอันนี้กรณีแรกนะฮะกรณีที่สองคือคนเกิดสงสัยขึ้นมาหนึ่งในคนที่สงสัยคือคุณวัชระเพชรทอง
ค่ะ อืม
อดีตสสประชาธิปัตย์
ค่ะ
คุณวัชระสงสัยว่าการทำคดีของฝั่งตำรวจและต่อไปที่อัยการสูงสุดก่อนจะไปถึงศาลเนี่ยคุณทำคดีไม่เรียบร้อยหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆคุณสกุลธรถึงหายไปจากสำนวนไม่ถูกส่งฟ้องด้วย
อืม
คุณวัชระเนี่ยเมื่อวันก่อนก็เลยเดินทางไปสองจุดเลยไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอให้ผบตรเนี่ย เข้ามาดูหน่อยสิคดีนี้มันยังไงกลับไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดไปดูว่าในชั้นอัยการเป็นยังไงแต่ด้วยความเป็นธรรมนะคุณผู้ชมมันมีหลายคดีที่เกิดขึ้นมาแล้วก็คือว่าในชั้นพนักงานสอบสวนกับในชั้นอัยการสูงสุดเนี่ยยังไม่ได้ไปเจอสาวถึงตรงนั้น
ค่ะ
หลักฐานพยานหลักฐานมันถึงไม่พอเขาก็ส่งฟ้องไม่ได้เขาส่งฟ้องไปเท่านั้นแต่พอในชั้นศาลเนี่ยสิ่งที่ออกมาในคำวินิจฉัยเนี่ยมันซัดทอดต่อเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยฝั่งพนักงานสอบสวนก็จะเริ่มต้นกระบวนการทำเป็นอีกคดีแยกขึ้นมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้ผู้ว่าการกองปราบเนี่ยบังเอิญเมื่อปี
อืม อืม
หกสิบ ท่านยังไม่ได้ผู้ว่าการกองปราบแต่ท่านทำคดีนี้พอดีเลย
ค่ะเออ
ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะแยกคดีขึ้นมา
ใช่ก็ ก็เลยมีประเด็นว่า เอ๊ะ ทางตำรวจเนี่ยจะรื้อคดีหรืออะไรยังไงมั้ง ล่าสุดพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่ม ผู้บังคับการกองปราบปราม ก็บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่า จริงๆอ่ะทำคดีมาอยู่แล้ว แล้วกองปราบมีการแยกดำเนินคดีเป็นสองคดีมาตั้งแต่ต้น แยกระหว่างผู้ให้สินบนกับตัวการเรียกรับสินบน
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยนะคะ คือจะต้องไปตรวจสอบอะไรต่อไป ส่วนที่จะมีการเรียกตัวของคุณสกุลธรมาแจ้งข้อหาในเร็วนี้หรือไม่ ตอนนี้ยังไม่มีการเรียกผู้ใดมาสอบสวนหรือแจ้งข้อหานะคะ ก็ง่ายๆคือทำอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ทำแต่แยกออกเป็นสองคดี
อ่า ครับ ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาดูช่วงสุดท้ายกันครับ
อ่า
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ